สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
Minecraft วันนี้เราจะมาอ่างเปาเขาจะมาทำอะไร
ก็วันนี้มาอยู่กับผมอ่างเปานะ
อ่างเปาอ่างเปาเริ่มคลิปใหม่เหรอ
อ่า วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft แล้ววันนี้
Minecraft โอ้พิกัดคือเราไปพิกัดไหนบางทีเจอแต่น้ำทะเลเจอแต่น้ำทะเลตลอดเลย
อันเมื่อกี้นะ
จนไล่มาถึงหนึ่งหมื่นเลยเนี่ยดู ก็คือวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดแบบไอ้นี่กัน ห้ามเหยียบสีห้ามโดนสี
ห้ามเหยียบสี สีนั้นนะคะ
เราจะมีอยู่ห้าสีด้วยกันที่ห้ามโดน
ตอนนี้เราจะกลายเป็นครีเอทีฟอยู่นะ
คือสีพวกนี้เป็นสีที่เราเจอบ่อยเอาไม่เอาสีแดงถ้าสีแดงเจอน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอฟแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะกลายเป็น survival ไปแล้วนะครับ
อ่ะเอาเป็นสีดำแล้วกันสีดำสีเทาแล้วกันสีเทานั่นก็คือหินนั่นแหละห้ามโดนห้ามขุดด้วยไปนึงอ่างเปา
แต่อันนี้ เราก็จะ เอ่อ
เดี๋ยวเราจะเริ่มซ่อนของแล้วอ่างเปามาเปิดเปาอย่าเพิ่งเปิดยังไม่ได้ใส่
เอาทำไมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้อยากให้มาเปิดค่อยมาเปิดแล้วกัน
อ๋อ ตั้งเลือกสีของตัวเองเหรอว่าจะห้ามเหยียบสีไหนอ่ะ
จะเอาอย่างนั้นป่ะ
เอาเอาเอา
โอเค
ให้เปิดกล่องแล้ว เดี๋ยวปอจะไปเล่นนะ
มาเดี๋ยวเราจะซ่อนสีเรา
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอจะ
ซึ่งเราก็ต้องห้ามจำด้วยว่าสีไหนเป็นสีอะไรเพราะอ่างเปาจะเป็นคนเปิดกล่องให้
ทุกคน เดี๋ยว อุ้ยแกน้อย แกน้อยน่ารัก
อ่างเปามาเลือกให้ตัวเองกลับมาเลือกให้เขาหน่อยเร็วๆมาเลือกให้เลย
ได้ได้ได้
ทุกคนมันแหลกๆอ่ะ เดี๋ยวมุมมองเป็นอย่างเงี้ย
โอเคทุกคน
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราขอตามตามหาวิดีโอก่อนอ๋อพี่เราอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเรา จะ อ่า
ตอนนี้เราจะให้อ่างเปามาเลือกกล่องห้าใบเองมีทั้งสีเทาสีขาวสีเขียวเหลืองแล้วก็
จะไป เลือกนะ คือพี่เดียเขาบอกว่าให้เราไปเลือกนะ
ฟ้าโอเคมีมีห้าสี ที่หลายๆคนอาจจะเจอบ่อย
อันนี้ของ
ใน Minecraft
อันนี้ของพี่เดีย
ให้อ่างเปาเลือกของพี่เดีย ห้ามโดนสีเหลืองโอเคสีอะไรบ้างที่มันเป็นสีเหลือง
ทุกคน เอ้ยเดี๋ยวปอขอดูก่อนนะ
เป็นกล่องไงเป็นไม้ไงที่มันเป็นออกเหลืองๆ
อันนี้ของเป้า ขอเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ไหมจากเหลืองอ่ะพี่เดียว่าสีเหลือง
อันนี้ของเป้า
อ่ะน้ำตาลแล้วกันรวมถึงสีน้ำตาล
เป้าได้สีขาวอ่ะ
เปาห้ามโดนสีขาวพี่เดียห้ามโดนสีน้ำตาลใช่ไหม โอเคมา
ไอ้เป้าได้สีเขียวดิ
ทุกคน เอาเปาหยิบเปิดกล่องสีอะไรเนี่ยเปิดกล่องไหน
เป้าดูผิด เป้าเป้าเป้าดูผิด เป้าได้สีเขียว
อ่ะเปาเขาได้สีเขียวมาอ่ะเปาก็ต้องห้ามโดนหญ้าส่วนพี่เดียห้ามโดนอะไรก็ได้มันเป็นสีน้ำตาล
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ห้ามโดนไม้ด้วยก็คือต้องไปขุดหินเอาอย่างเดียวอะ
แล้วเราจะไม่โดนยาได้ไงขอขอลงน้ำก่อน
ไม่โดนหญ้าแต่โดนทรายได้โดนหินได้ไปทะเลทรายเลยเปล่าทางที่ดีอะ
โอเคไปไปไปจะไปว่าเลย ไปจะไปว่าเลย
หาทะเลทรายเลย
เว้ยผมทุกคนผมเริ่มผิด
ของเขาคือห้ามโดนอะไรก็ได้ที่มันเป็นสี
จะโกงสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดียปรับไปจะไปว่าดิ
น้ำตาล สีเหลืองโดนได้แต่ห้ามโดนอะไรก็ได้มันเป็นสีน้ำตาล
ปรับไปจะไปว่าเร็วพี่เดีย
เป็นไม้เนี่ยโดนได้โอเคเริ่ม ก่อนอื่นเขาจะต้องไปตัดไม้ขาวก่อน
เดี๋ยวเราจะ
ของเขาห้ามโดนสีน้ำตาลแม้แต่ดินนี่ก็ต้องกระโดดนะเนี่ย
เอ่ออยู่ตรงนี้
ช่างมันเถอะดินมันเราไม่ได้เตะมัน
ไอ โอเคทุกคนเรายังไม่โดนนะ
คือเราห้ามโดนสีน้ำตาลเนี่ยรอบนี้ไม้มันก็เป็นอะไรที่ยากมากที่เราจะ
โอ้ย
หลีกเลี่ยงเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องขุดไม้เหลืองแทนแทนที่จะขุดไม้น้ำตาล
ชึบ
โอเค มา
เดี๋ยวที่ผมจะ เออ ใช้เป็นโอเค เดี๋ยวเราจะใช้เป็น
โอ้ยมันจะมืดแล้วขอปรับเช้าหน่อยแล้วกันนะ
ชึบอ่ะโอเค
โอ้โหดู ดูเสื้ออ่างเปา โอ้ดูเสื้ออ่างเปาเขา ไม่ได้ดูชื่อเขาชื่อเขาเป็นเรนโบว์เลยเขาให้เปลี่ยนให้เพราะว่าเขาอยากได้ชื่อเรนโบว์ ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนนั่นน่ะ
โอ้ยโอเคเกือบโดน
มาตอนนี้เราได้ไม้มาห้าอันเราห้ามโดนสีน้ำตาลเพราะฉะนั้นเราจะเอาไม้สีเหลือง stick เราก็ไม่ทำโต๊ะ craft เราก็ไม่ทำ
เราอยู่น้ำไม่ได้นะ
เราจะ craft ด้วยตัวเอง
เพราะว่าไอ้พวก ดินพวกนี้ถึงแม้เราจะขุดก็จริงนะแต่ว่า เอ่อ
ทุกคนอ่างเปาจำไว้นะทุกคนอ่างเปาก็ห้ามโดนสีเขียวส่วนหลักพี่เดียห้ามโดนสีน้ำตาล
อู้ง่ายอ่ะพี่เดียเอ้าแสดงว่าพี่เดียก็ได้โดนไม้ด้วยดิ
ใช่แต่ไม้ไม้สีขาวพี่เดียโดนได้นะเพราะด้านในเป็นสีเหลืองด้านนอกมันก็สีขาว คือสีเหลืองเราเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นสีน้ำตาลแทนเพราะสีน้ำตาลมัน
อ่ะทุกคน แต่นี้เราจะขุดไม้นะ
มันเยอะสุดไงมีสีเหลืองสีเดียวที่น้อยอะสีเหลืองมันน้อยอะ
พี่เดียห้ามโดนสีน้ำตาลใช่ปะ
ดอก ใช่
ห้ามปะห้ามพี่เดียก็ตรงข้ามกับปอเลยเพราะว่าปอโดนสีน้ำตาลได้ ปอต้องโดนสีน้ำตาลด้วย
แต่ อ่างเปาห้ามโดนสีเขียวนะอยู่ตรงไหนไม้ดูหน่อย ไปแอบอยู่ตรงไหนอ่างเปาอย่าดูนะว่าทำผิดกฎนะโอเค
ทุกคน
ไปแอบอยู่ตรงไหน
อันนี้ผมอยู่นานไม่ได้นะ พี่เดียเขาอยู่ตรงนั้นอะโอเคไม่โดน
อ่างเปาอยู่ตรงไหนเนี่ยไม้มุมกล้องก็เห็นเลย
โอ้โชคดีผมอยู่ในน้ำนะ
เปา อยู่ในน้ำนะ
อ้าอยู่ในน้ำ
ถ้าจะใช้อะไรก็ต้องแบบไปขุดดินจากใต้น้ำแล้วเอามาวางนะตอนที่จะไปขุดไม้อะ สีเขียวตัวเองโดนไม่ได้เด้อ
เออ
เอาดีสร้างบ้านในน้ำเลย ข้าวขุดหญ้าเราได้ดินก็แล้วแต่แต่วิทยาห้ามโดนสีน้ำตาลทางที่ดีคือต้องสร้างบ้านบนบกนี่แหละใกล้ๆกับอ่างเปา
ชึบ
เราต้องจัดการก่อนจะได้รู้ว่าเขาผิดกฎอะไรของเราหรือเปล่า
ชึบ
เอาวางผิด
เอ้ย
ไม่เป็นไร
ชึบโอเค
เราห้ามใช้อาวุธหรืออุปกรณ์อะไรทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลไงถ้าเป็นไม้อ่ะ
ตอนนี้ผมต้อง
ครับก็ต้องห้ามใช้
เอ่อต้องต้องวางโต๊ะครับอะ
ทุกคนดูแหลกๆเลยนะ
อึบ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 
แป๊บนึงปรับมุมกล้องก่อน
ได้ไหมเราต้องไปหาพี่เดียละไอพี่เดีย
แป๊บนึงอ่ะปอง
ตั้งมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปหาพี่เดียนะ ชิบ ยังโดนไม่เกินห้าวิ
โดนเกินห้าวิก็นับนะเปา กี่วิก็นับนะเปาเออโอเค
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะ
เปาไปนั่งหัวนอนยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเราจะขอแบบ โอเคนะทุกคนเมื่อกี้เกิดเรื่องขึ้นนิดหน่อยนะเดี๋ยว
อ่างเปา
เออ
ปากหมาเปา
เหยียบสีนี้อยู่หรือเปล่า
ไอไอโอเคโอเคโอเค
ปากหมา
โอเคแป๊บนึงนะทุกคน
ข้างนอกกันสองคนไป
โอเคทุกคนเดี๋ยว โอเคทุกคน
มานอนข้างนี้
ตอนนี้เราใกล้จะหมดแล้ว
น้องปอนอนข้างยายด้วยเขามานอนนี่
ตอนนี้เออบล็อกดินเราหมดไปเรียบร้อยแล้วนะแต่นี่ผมยังไม่ได้เหยียบสีเขียวเลย
เคบล็อกไม้แล้วหมดเราต้องไปขุดบล็อกไม้เพิ่ม
ทุกคนคือผมไม่มีบล็อก คือผมเอาเหยียบบล็อกดินไม่ได้
โอ้โหอะไรเต็มเลยเนี่ย
เออตอนนี้ผมเหยียบบล็อกดินไม่ได้
มาตอนนี้เราห้ามโดนบล็อกดินเราต้องขึ้นไปอยู่บนบล็อกหญ้าอย่างเดียวเลยโอเค
ฮะอะไรเหรอปอ เอ่อ ตอนนี้
แล้วก็ต้องขุด
เราจะขุดหญ้าต่อไปเลยนะปึ๊บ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 
คือเราห้ามโดนสีน้ำตาลไงสีอื่นเราโดนได้
โอเค อุ๊ย โอ้ยเกือบ
โอเคตอนนี้
โอเค ทุกคนตอนนี้ เอ่อผมยังไม่มีเงิน
อ่างเปาอยู่ตรงไหนเราต้องไปดูอ่างเปาก่อน
อยู่ใกล้ๆพี่เดียวเลย
เพราะว่าอ่างเปาตอนนี้เขาแอบทำผิดกฎอะไรหรือเปล่าเพราะว่าสีเขียวมันมันหลีกเลี่ยงยากไง ถึงยังไงมันก็ต้องโดนอยู่แล้วอะถ้าไม่ได้อยู่ในน้ำอะแล้วมันก็ต้องไปอยู่ที่ทะเลทรายเลยที่อื่นที่มันไม่ใช่แบบอะไรที่มันมีหญ้า โอเคเราต้องไปดูเขาก่อน
มันอยู่ที่ทะเลทรายก็แบบ ไอ้
อ่างเปา
ยังไม่โดนเลย
ขึ้นมาอยู่บนบ้านเขาหรอเขาจะขุดบ้านเขาละเขาจะไปเปลี่ยน
โอเคทุกคน
ปอนี่อยู่นี่นะปอ
ที่ เขาจะเปลี่ยนที่อยู่ อ่างเปากรุณาไปกระโดดไปบ้านตัวเองเดี๋ยวนี้
อย่าอย่าอย่าเข้ามา
บอกเข้ามาเฮีย
อย่าอย่าเข้ามาไอ้พี่เดียโดนสีเขียวพี่เดียโดนสีน้ำตาลพี่เดียโดนสีน้ำตาลทุกคนพี่เดีย
อ่างเปาไป
หนีเอาหมอนข้างอยู่
โดนสีน้ำตาลไอ้พี่เดียโดนสีน้ำตาลแล้วพี่เดียโดนสีน้ำตาล โอเคทุกคนเราขอตัวตามเก็บผี โอเคทุกคนโอเค
โอเคเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์เล็กน้อยอ่ะ
พี่เดียโดนสีน้ำตาลแล้
พี่เดียมีธุระอ่างเปาจะอะไรนักหนาเนี่ย
วอย่า
เขามีธุระอยู่อ่างเปาจะแกล้งอะไรเขาเนี่ย
โอเคทุกคนก่อนแรกเราจะไปสร้างบ้านใกล้ๆพี่เดียนะ
จะไปสร้างใกล้ๆเขาทำไมเดี๋ยวเขาจะขุดรูเลยเอาดิเขาจะเอาให้ด้านหน้าเขาเป็นสีเขียวเลยเข้ามาในบ้านเขาให้ได้ดิ
นี่พี่เดียมา งั้นเรามาอยู่ด้วยกันดิเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอยู่บ้านตรงนี้แล้วกันนะ
เรียกมันไป
อะไรนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมจะสร้างบ้านตรงนี้นะ
สต็อปคลิปก่อน
เออขอแป๊บจะทำคลิปก่อนโอเคทุกคนตอนนี้พวกเราจะสร้างบ้านนะเราจะสร้างพื้นโครง
อ่างเปา
ไอ้ไอ้
อย่าลืมนะถ้าจะจะจะแกล้งเขาอะไรเธอดูด้วยก่อนนะว่าเขาไอ้นี่หรือเปล่า
อุ้ยใช่ใช่ใช่ โอเคทุกคน
เขาวางแผนมาดีแล้วตัวเองจะแกล้งเขาอะและอย่าลืมนะถ้ายากขึ้นเมื่อไหร่ตัวเองซวย โอเคตอนนี้เราห้ามโดนสีน้ำตาลเราห้ามโดนบล็อกดินที่อ่างเปาทำไว้แล้วตอนนี้ คืออ่างเปาห้ามโดนสีเขียวไง เอาสวยแล้วตอนนี้
ตอนนี้ผมขุด
ไม้หมด เราจะไปแกล้งอ่างเปาหน่อย โดยการถ้าเรามีกระดูกนะ
นะ โอ้ยใช่ใช่ โอเคยังไม่โดนนะ
เราต้องลงไปข้างล่างก่อนห้ามโดนสีน้ำตาล
ไปอยู่บ้านเดียวกับพี่เดียนะ โอเคทุกคน
โอเคสีฟ้าถ้ามันทับด้วยน้ำเรายังโดนได้อยู่
เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้นะ
อ่างเปานี่วางกับดักแกล้งเขาไปเรื่อยเลยนะเนี่ยดูวางแต่บล็อกดิน เขียนต้องไปขุดไม้ขาวเหมือนเดิม
ก็ปอต้องวางแต่บล็อกดินขอขอครึ่งบ้านของพี่เดียเป็นครึ่งบ้านส่วนของปอแล้วกันนะเดี๋ยวปอช่วยเติมไม้ให้
เฮ้ยเปาอย่าทำอะไรอย่างนี้ดิ อะไรนะ
เดี๋ยวช่วยเติมไม้ให้เราอยู่บ้านเดียวกัน
ไม่ต้องอ่างเปา อยู่บ้านเดียวกันได้แต่ที่แต่เราอยู่เราโดนสีคนละสีกันน่ะ
อยู่บ้านเดียวกันไม่เห็นเป็นไรเลย
เขาจะตกแต่งบ้านด้วยขนสัตว์สีเขียวเพิ่มเติม จะอยู่ปะ ตกลงอยากอยู่ยังอยากอยู่หรือปะ ยังอยากอยู่หรือเปล่าเปาเขาจะเติมขนสัตว์สีเขียวในบ้านเขายังอยากอยู่บ้านเขาอยู่หรือเปล่า
เออขอบคุณ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ
จะวางพื้นด้วยพื้นหญ้าเลยด้านบนก็จะวางด้วยพื้นหญ้าเหมือนกัน
เดี๋ยวอย่าพี่เดีย
เดี๋ยวจะเอาอะไรมา
อย่าแกล้งโมดี
เอาไม่แกล้งได้ไงล่ะเขาบอกอาแบตเตอรี่เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำคลิปได้ไม่อีกหนึ่งนาทีละ
ชิปโปนี ชุบโปนีโอเคทุกคนเดี๋ยวอ่าแบตผมเหลือสามสิบสองเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะใช้ไม้ในการวางนะเพราะว่า
อ่างเปา เอาเอาของชิ้นนี้ไปอ่างเปาอย่าเอาสีน้ำตาลมาล่อพี่เดินนะพี่เดินขอร้อง เอางี้ อ่างเปาอยู่ตรงแถบนั้นไปเลย เดี๋ยวพี่เดจะอยู่แถบที่มันเป็นหญ้าเอง โอเค เอาไหม จะเอาไหมเปาตกลง
ขออีกนิดนึงได้ไหม
โอเค เราห้ามโดน เราต้องห้ามโดน เข้าไป เออ ได้ละ ทุกคนเรามีห้าสีเหมือนเดิมนะ อันนี้สีเหลืองเราเปลี่ยนเป็นสีไอ้นี่แล้ว
ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำบ้านครึ่งนึงเป็น
สีน้ำตาลแล้ว เพราะว่าสีน้ำตาลมันเยอะกว่าสีเหลืองไง
ของเปานะ
คือเราจะมีสีน้ำตาล มีห้าสีเหมือนเดิม มีสีน้ำตาล สีขาว สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีเทา สีเทาคือหิน
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไอ้นี่แล้วกันจะปิดด้วยดินดีไหมอะ ตอนเนี้ย
ตอนนี้อ่างเปาเขากำลังเมออยู่
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะเอ่ออุ้ยใกล้มืดละเดี๋ยว
ใกล้มืดแล้ว โอเค ต้องทำเตียงไปไปฆ่าแกะก่อน โชคดีมีกฎไม่มีใครเอาสีขาว เพราะฉะนั้นสีขาวทุกคนสามารถฆ่าได้ ไอ้แกะมานี่
พี่เดียไปเอาแกะให้ปาด้วยได้ไหม
เขาจะทำแกะ เขาจะทำเตียงสีเขียวเลย อ่างเปาจะได้ไม่กล้านอนเตียงเขา แล้วก็ไม่กล้าขุดเตียงเขาด้วย เพราะถ้าทำเตียงสีขาวอ่ะ อ่ะเดี๋ยวก็โดนไอ้นี่รังแกอีก เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวโดนแกล้งบอกง่ายๆแค่นี้แหละ เป็นไงบ้างอ่างอุ้ยเกือบเหยียบดิน เป็นไงบ้างอ่างเปาบ้านคุณ
อะไร
สร้างบ้านใต้ดินเหรอ
เดี๋ยวปาจะสร้างทาง
มันใกล้มืดแล้วต้องไปขุดเตียงไหมครบสามอันนะไปหาแกะ แล้วก็นอนเตียงสีขาวไปก่อน เพราะสีเขียวมันหายากไง เจอซอมบี้แล้วจ้า ไม่รู้ซอมบี้ชนิดไหนอะ ทุกคนเราหาแกะไม่เจอ เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ใต้น้ำ แต่เราห้ามโดนสีน้ำตาลแสดงว่าเรายังโดนซอมบี้ใต้น้ำได้อยู่
โอเคทุกคน
โดนตีได้อยู่
เดี๋ยว
แต่อ่างเปาโดนซอมบี้ไม่ได้ทุกชนิดเลย <laughs> อ่างเปาห้ามโดน damage จากซอมบี้เลย แต่ skeleton น่ะโดนได้ creeper ก็ห้ามโดนนะจ๊ะ
อุ้ยโชคดี ของไม่พัวละ
ตอนนี้อ่างเปาเขา ลำบากแล้วตอนนี้ โดน damage จาก monster ตัวไหนไม่ได้เลยยกเว้น skeleton กับแมงมุม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเข้ามาซอมบี้
ไอ้อ่างเปาก็โดนซอมบี้บุกบ้าน
มันคือซอมบี้น้ำโอ้ย
ซอมบี้น้ำสีฟ้า จะเอาไหมเปา ถ้าโหมด hard คือซอมบี้น้ำโดน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถ้าจะอ่างเปาจะเอาโหมดอะไร
โอเค
ระดับระดับอ่างเปาจะเอาระดับอะไรยากง่ายปานกลาง
ทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมไม่ตาย
ถ้าเอาระดับง่ายซอมบี้น้ำจะโดน damage ได้
คือผมเอาอะไรไปไหนไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย
คือแมงมุมเราโดนได้ไง เฮ้ย creeper creeper creeper
ทุกคนตอนนี้ผมไม่ได้อยู่เกาะไอเนี่ยอ้าวผมไม่ได้อยู่เกาะไอเนี่ยเดี๋ยวนะ
สีน้ำตาลเราเราเราต้องหาอะไรที่มันแบบไม่ใช่สีน้ำตาลอะ
ทุกคนตอนนี้ผมตายแล้วอะ
ทุกคนอ่างเปาเขาตาย แล้วเขาก็ยังหาเตียงไม่เจอแป๊บนึงนะทุกคน
ทุกคนตอนนี้ผมผมมาอยู่ที่พิกัดอะไรขอทอ
อ่างเปา stop คลิปก่อน
เราจะตามคลิปก่อนแป๊บนึงนะโอเคทุกคนตอนนี้
โอเคทุกคนตอนนี้เราจะได้อัพทับอ่างเปากลับมาแล้วเพราะว่าอ่างเปาเขาไปอยู่พิกัดอุ้ยเปาแกล้งพี่เดียนี่ได้
คือผมได้เสกเสียง เสกนะ อะไรอะ
ทางเข้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
พี่เดีย
แต่รอด
พี่เราพี่เราสีน้ำตาลแล้วพี่เดีย
เอา creeper ระเบิด
อ้าว อีฮิชักดี
ดีโชคดีไม่ได้เขาไม่ได้ห้ามโดนสีเขียวโอ้โหตอนนี้เราไปไหนลำบากแล้วอะ ตอนนี้ความลำบากตกมาอยู่ที่เราแล้วล่ะตอนนี้ นอนบนบ้านไปแล้วกัน โอ๊ย วางมั่วอ่างเปาอย่ากวนสมาธิเขาดิเดี๋ยวเขาก็วางมั่ว
ทุกคนเดี๋ยวเอ่อ
เขาจะวางเตียงตรงนี้
เดี๋ยวผมเอ้ย
แน่จริงกล้ามาขุดเตียงเขาดิอ่างเปาอย่านะโดน damage จากซอมบี้ไม่ได้นะจ๊ะ
เอ้ยซอมบี้จิ๋ว ซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋ว
ซอมบี้ <laughs> อย่าโดนได้ตายแล้วถ้าโดนตายนี่อ่างเปาแพ้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดู damage นับด้วยเหรอ
โดน damage ไม่นับก็ได้แต่ถ้าโดนตายอะนับเปลี่ยนกฎใหม่ก็ได้สงสารคน
damage
ผู้ชมอาจจะเบื่อเราแล้วก็ได้นะชอบเปลี่ยนกฎเนี่ย เฮ้ย skeleton มายิงได้ธนูธนูสีน้ำตาลเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาอืม
สเกลว่าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ skeleton มา
สเกลสเกลสเกล สเกลสเกลสเกล
ธนูสีน้ำตาลไม่เป็นไรใยมันสีขาวลูกธนูมันก็สีขาวมา
สเกลสเกลสเกล สเกลสเกล สเกลสเกลสเกล สเกลสเกลสเกล
เรา save เตียงโอ้ยฝนตก โอ้แล้วมาเกิดตรงนี้เขา save เตียงไปแล้วทำไมมันไม่
ทุกคน
save ให้อ่ะ
ทุกคน เดี๋ยว save ได้ก่อนนะ เอาวิเดีย
แป๊บนึงพี่เดียพี่เดียตายแล้วพี่เดียมาเกิดตรง
มาจากไหนล่ะทุกคนมาจากไหนวิเดียมาจากไหน
แป๊บนึงนะพี่เดียตายแล้วพี่เดียมาเกิดตรงไหนไม่รู้อะ
ไหนบอกว่าตายแล้วตายแล้วแพ้ได้ไงตัวเอง
ไม่ไม่ถึงว่าอยู่ดีๆ skeleton มันยิงพี่เดียตายไง
ทำไมตัวเองเป็นคนบอกกฎเองนะพี่เดีย
ไม่แต่ถ้าตายด้วยอย่างอื่นที่มันไม่ใช่สีที่เราต้องห้ามอ่ะแสดงว่าเราไม่เป็น บังอาจมาฆ่าเราจนตายแล้วมาเกิดตรงไหนก็ไม่รู้มันนี่เลยนี่นี่นี่เป็นไง
เดี๋ยวคนเดี๋ยวอันนี้หมูเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเราจะเอา
จะเติม
เออ พุ่มไม้ไปแกล้งเปา ไม่แกล้งดีกว่า
ข้างล่างว่าก่อนนะ
เฮ้ยสีน้ำตาลเราเก็บมาจากไหนนะทิ้งไป
เฮ้ยพี่ดาเขาเหยียบสีน้ำตาลไม่ได้นะ
ใช่อ่างเปาก็ปิดทางไว้เต็มๆเลยไม่เป็นไรถ้าเรามี bone meal เราต้องการเอ้ากระดูกหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้หลังคามันใหญ่ขึ้นนะ
กระดูกหายทุกคนเราต้องการกระดูกเอามาทำเป็น bone meal เพื่อจะต้องไอเนี้ย แล้วก็ทำให้ทุ่งหญ้าที่มันเป็นสีน้ำตาลมันโตเป็นสีเขียว
จึ๊บโอเค เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะไปขุดหินด้วยนะ
ซอมบี้มาอีกแล้วมันไม่เป็นไรเราห้ามโดนสีน้ำตาลซอมบี้มันไม่ได้ใส่อะไรสีน้ำตาลแล้วก็โดนมันได้ โอ้ damage ไม่สู้มึงละขึ้นบ้านดีกว่า หาวิธีขึ้นบ้านก่อน เอามันเก็บมาอีกเล็กไม่อยากเก็บ
ตอนแรกเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องหาไอ้นี่ก่อน
เอเดี๋ยวผมจะไปปิดตรงนี้ก่อนนี่ก่อนนะ กลัวมี
นอนได้แล้วอ่างเปา
เข้ามานะ
โอเคเราต้องการขุดไม้ตรงนี้ทิ้ง ขุดสักบล็อกเดียวพอ ขุดหลายๆบล็อกมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกเดี๋ยวตอนเช้าก่อนแล้วกัน
เอ้ย ทุกคนเดี๋ยวผมต้องขุด เอ้ย ซอมบี้ ซอมบี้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 
เป็นไงบ้างอ่างเปา ตอนนี้เราห้ามโดนสีน้ำตาลใช่ไหม แต่ธนูลูกธนูมันสีขาวอะดิเราก็เลยโดนได้ นอนแล้วนะอ่างเปา
เออรู้แล้ว
นอนตามเขาด้วยล่ะกรุณานอนตามเขาด้วย เราจะรอตอนที่อ่างเปานอนเราพร้อมเรานะ
ทุกคนเดี๋ยวผมจะ
นอนยัง
เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้ไว้ก่อนด้วยกันนะเดี๋ยวขอทำอะไรสักแป๊บนึงนะ
อ่ำเปานอนได้แล้วเร็วๆเดี๋ยว memory ก็เต็มเราอัดคลิปอะไรเป็นต้องครึ่งชั่วโมงเขาอัดแค่ยี่สิบกว่านาทีเอง
ยากอ่ะอันตรงเนี้ย มันยาก ทุกคน อันนี้เดี๋ยวผมจะต้องทำให้มันวางได้อะ เฮ้ยมันวางกันยังไงวะ ให้มันตรงกันทั้งสองที่ได้ไหมเนี่ย อ๋อโอเค ได้แล้วได้แล้วไปไปไป ไปดีกว่า นอนครับ มีทั้ง อี พี หนึ่งแล้วก็ อี พี สองนะทุกคน
อ๋อของพี่ดาอันนี้เอาขอ อี พี หนึ่งอย่างเดียวได้ไหม
ฮะ
เราทำกันกี่ชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยเหรอเปา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะทำเป็น อี พี หนึ่งแล้วก็
ทุกคนอันนี้ไม่ใช่น้ำตาลอ่อนนะอันนี้สีเหลืองนะทุกคน
อีพีสอง
สีน้ำตาลคือต้องเข้มน้ำตาลต้องเข้มระดับกลางๆอย่างเช่นแบบไม้ปกติไม้โอ๊กปกติอันเนี้ยห้ามโดน แต่เตียงนี่มันเป็นสีเขียวสีขาวไงเรายังโดนได้
โอเค เดี๋ยว
อ่างเปาเดี๋ยวเขาจะโยนเตียงเขียวๆให้เปานะ
จะไป เดี๋ยวผมจะไปหา
ตอนนี้อ่างเปาเขารีบไปแล้ว
หินนะครับ
ไป
ก็เดี๋ยวเราจะไปหาหินนะ
เราต้อง
ก็ไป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  แล้วเราจะ
เขย่าค่ะ
ไป ไปหาแบบไปหาพวกหินอะไรพวกเนี้ยผมมีถ้ำส่วนตัวอยู่นะแต่ผมจะไปหา
ทุกคนอ่างเปาเขามีถ้ำส่วนตัวเรากำลังจะแอบไปบุกที่ถ้ำส่วนตัวเขา
บางอันอยู่นะ
และหวังว่าเขาจะไม่ได้วางดินล้อมรอบไม่ให้เราเข้านะเนี่ย อันนั้นมันก็แบบโหดเกินไป หวัสดีอ่างเปา ขับเร็วไหมจ้าเป็นไง
จะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
โอเคตอนนี้เราไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้
พี่เรียนรีบเข้ามาในบ้านเร็ว
อะไรนะ
พี่เรียนรีบเข้ามาในบ้านเร็ว
อ๋อเขาจะเข้ามายังไงเราต้องการไอ้นี่เพิ่ม ก่อนอื่นถ้าเขาจะเข้าบ้านได้เขาต้องขุดไม้ตรงนี้ก่อน มาเดี๋ยวเขาจะต่อเติมบ้านอ่างเปาจะพาเขาไปไหนตกลง เราจะไปแกล้งอ่างเปากันโดยการ มีถ้ำส่วนตัวด้วยและพี่สีสีน้ำตาล อ่างเปาถ้าพี่จะเล่นอะไรสกปรกอย่าด่าพี่เดียนะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันกดเองมันนะมันกดเอง
เดี๋ยวผมจะ
เราจะกดย่อไงมันกดโอ้ย จอก็แหลกเหลือเกินประมาณเนี้ย
ไปตรงนี้ ไปตรงนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาไอ้นี่กันนะ
โอเคเราต้องไอ้นี่ก่อน
เห็นนะ
โอเค
เป้าหมายของผมคือห้ามเหยียบสีเขียวแล้วก็สีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนนะ ผมก็
เอออ่างเปาห้ามเหยียบทุกเขียวนั่นแหละ
เลยจะปิดไม้ตรงนี้นะ
มาไม้นี่เป็นไม้ชนิดเดียวที่เราสามารถโดนได้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดียอย่า
เอาแค่แค่ลงมาหาเฉยๆอ่างเปาขุดสีเหลืองได้แต่ห้ามขุดสีน้ำตาล
อย่าพี่เดียมัน
ห้ามขุดสีเขียวนะโอเค พูดผิดพูดผิด ทุกคนเราจะวางเราจะต้องการโบนเมลเพิ่มเอ้ย โอ้ยมันหิวมากแล้วไงเนี่ยวิ่งก็ไม่ได้ เฮ้ย สงสัยเป็นบั๊กทำคลิปมั้ง อันนี้ไม่ได้โทษแอปหรือโทษตัวเกมนะ เป็นบั๊กทำคลิปประจำช่องเราอยู่แล้วล่ะ กดหยุดเดินกดเดินไม่ไปเนี่ย โอเค
ซอมบี้ถึงมันจะเข้ามาได้นะ
ที่ถ้าเราทำคลิปเกี่ยวกับช่องเราแล้วแบบอันนี้โทษช่องตัวเองนั่นแหละเออ มาตอนนี้เราก็ต้องหานี่ก่อน หาเออกระดูกเพิ่มอ่ะ ต้องหา skeleton
ทุกคนตอนนี้คือหนาวมากเลยนะ ตอนนี้อยู่ในห้องแอร์นะ
หรือไม่เราก็ต้องการสีเขียวอ่ะ แต่ต้องหาไอ้ที่ก่อนกระบองเพชร
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เดียวจะทำแบบนี้ไว้ทำไมบอกว่าเข้าบ้านไม่ได้ดิ
ก็ไม่ต้องเข้าไง ตัวเองห้ามโดนสีเขียวนี่เปล่า
เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน
เดี๋ยวดินมันก็โตแล้วเปล่า เอาแบตเตอรี่เหลือห้าเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้นะครับให้เป็น
ทุกคนแสงเหลือแค่นี้แล้ว
ส
เราต้องทำคลิปได้อีกไม่นานโอ้แบตมันหมดไวตอนทำคลิปตลอดเลย
ี เขียวนะ
อ่างเปาที่จริงเรียกจะให้อ่างเปาทำมาตั้งนานแล้วจะเรียกให้อ่างเปาทำ
โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะ เพราะว่าอันนี้อ่าแบบพี่ตาใกล้จะหมดแล้วนะ แล้วขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ